โอ้น็อตพอไหมเนี่ย โอ้น็อตพอพอดี พอดีเป๊ะห้าตัว ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
Nope.
วันนี้เรามาแต่งออฟโรดกันครับ เอาไว้ขนของ เอาไว้ไปส่งกัญชา ส่งมันฝรั่ง ส่งน้ำเมเปิลกันครับ มา เรามาแต่งกันเลย เริ่มจากตัวนี้ก่อน เอา stand มาใส่ก่อน เขาเรียก เขาเรียก stand หรืออะไรสักอย่างนะผมก็จำไม่ได้
Oh no!
จึ๊บ วันนี้เราจะแต่งหล่อออฟโรดนะครับ น่าจะไม่ถึงออฟโรดมากอะทุกคน ถอดล้อก่อนเลย อันดับแรก ถอดล้อออกมา มา ต่อมาถอด ถอด อ่า แหนบ แล้วก็พวกจานเบรก ดิด ไอ้ปั๊มเบรกออกทุกคน โอเค มา เราทีนี้เรามาประกอบกันเลยทุกคน ปึ๊บ ใส่แหนบเข้าไปก่อนนะ แหนบแล้วก็เบรก ปั๊มเบรก แล้วก็ สเปเซอร์ จึ๊บ อ่า ผิดข้างเหรอ
Oh no!
กำ <laughs> ผิดข้างทุกคน ไม่ใช่อีก โอ้โห ตาย เอามันทำไมใส่ไม่ได้อะทุกคน น่าจะผิดนะ อ๋อ มันทำไมใส่ไม่ได้อะ นี่ไงก็ยังใส่ได้ มันผิดข้างเฉยๆแหละทุกคน นี่ไงผมใส่ผิดที่ <laughs> เอ้ย ใส่แหนบใส่แหนบ สวย รอเลย ปึ้ม ใส่จาน ใส่ปั๊ม อ้าว ปั๊มผมเอามาผิดเหรอ เป็นเล่น ไม่นะ เอ้า เมื่อกี้ทำไมมันใส่ไม่ได้ งงนะเนี่ย งงนะเนี่ย โอ้ตาย มา ใส่ล้อกันเลย ปึ๊บ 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 จึ๊บ มา เดี๋ยวผมยิงน็อตล้อกันแป๊บหนึ่ง เฮ้ย ไม่ได้ดิทุกคน ผมต้องยิงน็อตไอ้นี่ก่อน น็อตไอ้พวก แหนบพวกอะไรอ่ะ ลืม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  เมื่อกี้ผมลืมเลยนะเนี่ย เอ๊ะ น็อตอันนี้ใส่ไม่ได้ว่ะ โอเค เรายิงได้แค่ สามล้อนะครับ อีกล้อหนึ่งน็อต น็อตไอ้ยี่สิบมิลหมด เดี๋ยวพรุ่งนี้ ค่อยไปซื้อ <coughs> เดี๋ยวเราทำอย่างอื่นรอดีกว่า มาทำถอดอันนี้ก่อน ถอดกันชนหน้า ถอดกันชนหน้าแล้วก็กันชนหลัง น็อตเราน่าจะพออยู่นะ พวกนี้เอาไว้ขายครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปขาย ถอดกันชนหน้ากันชนหลังแล้ว เดี๋ยวเรา เรามาเคาะ เคาะให้มันเรียบดีกว่าทุกคน มันมันเคาะไม่ได้อะ นี่ไง ได้แล้ว นี่ เคาะไปจนกว่า มันจะมีตัวหนังสือแดงๆขึ้นนะครับ ถ้าตัวหนังสือแดงๆขึ้นแสดงว่าเรา เคาะเรียบหมดแล้ว นี่เห็นไหมมันเริ่มเรียบไปเรื่อยๆเรียบไปเรื่อยๆ นี่นี่จะเสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้วทุกคน ถ้ามันเรียบหมดมันจะมีตัวหนังสือขึ้นนะ เคาะไปเรื่อยๆ ว้าว เสร็จหมดแล้วทุกคน แจมโบ เสร็จแล้ว เคาะ เรียบเสร็จแล้ว ทีนี้ ขัดสนิมทุกคน ขัดสนิม อ้าว ทำไมมันขัดไม่ได้อะ ว้าว ขัดทีเดียวหมดคันเลยทุกคน ขัดข้างหน้า เงาวับ แจมโบ สวยใส สวยใส โอ้ อย่าง อย่างหล่อ ปึ๊บ นี่ อันนี้ต้องใส่น็อตไหมวะ ดูก่อนนะ เราต้องยิงน็อตไหมตัวเนี้ย จึ๊บ ไม่ต้องใส่น็อตทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอไปนอนก่อนแป๊บหนึ่ง เออ น้ำเมเปิ้ล น้ำเมเปิ้ล เออ ขอนอนก่อนแป๊บหนึ่ง ตื่นละหกโมงเช้า อืมเดี๋ยวเรามาทำอันนี้รอดีกว่า สักแปดโมงครึ่งเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปซื้อไอ้นี่ อ่าไปซื้อ น็อตเบอร์ยี่สิบ นี่เป็นไงสีใหม่ แดง แดงสดแบบแดงสวย สวยกว่าเดิมเยอะ เก๋เสร็จแล้วสีสีใหม่เรา แจ่มว้าวแจ่มว้าว อ้าวล่วง จืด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 เหลืออะไรเหลือใส่ เขาเรียกอะไรบัมไอเขาเรียกอะไรวะ bumper ออฟโรด ปึ๊บ แล้วก็ <coughs> bumper หลัง ปึ๊บ ยังไม่ได้ตั้งชื่อใหม่เลย ตั้งชื่อใหม่ตั้งยังไงอะ <laughs> อ่ะเอา แบบนี้ก่อนแล้วกัน ได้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  จึ๊บ ยิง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 น็อตยิงน็อตน็อตอยู่ไหน นี่ยิงข้างหลังก่อนก็ได้ จึ๊บ เฮ้ยยังไม่ได้เปลี่ยนพวงมาลัยเลยเดี๋ยว รอไปซื้อน็อตก่อนทุกคน เอ่อเดี๋ยว ผมขอไปซื้อน็อตแป๊บหนึ่งนะ โอเคผมก็ไปซื้อน็อตเบอร์ ยี่สิบมาละ เดี๋ยวผมยิงใส่แป๊บหนึ่ง เราจะได้ประกอบล้ออีก ข้างหนึ่ง ให้มันเสร็จ ปึ๊บ โอ้น็อตพอไหมเนี่ย โอ้น็อตพอพอดีพอดีเป๊ะห้าตัว โอเคเสร็จแล้วภายนอกเราเสร็จแล้วทุกคน ใส่บัมเปอร์หน้าบัมเปอร์หลังเปลี่ยนล้อเปลี่ยนแหนบ เหลืออันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้ตัวดูดอากาศ เดี๋ยวผม เปลี่ยนพวงมาลัยก่อนแป๊บนึง เอา stand ลงก่อน โอ้โอ้ผมยังไม่ได้เติมลมนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนพวงมาลัยก่อน พวงจ้าเธออยู่ไหนจ้า โยนทิ้งไปของเก่า โอ้น็อต น็อตสีน้ำเงินไม่มีว่ะทุกคน เอาน็อตอะไรใส่อ่ะน็อตนี่เหรอ อี ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวผมขอตัวไปซื้อน็อต สีน้ำเงินแป๊บหนึ่ง โอเคผมก็ไปซื้อน็อตสีน้ำเงินมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราเอาไป ยิงใส่ พวงมาลัยเราเลย ไหนอือหือยังล่อบอกเลย เดี๋ยวเติมลมก่อนทุกคนเติมลมเติมลม ผมลืมเอ้าไม่ใช่ตัวนี้ เติมลมอันนี้ ข้างหลังสัก เอ่อสี่สิบ โอเคข้างหลังสี่สิบ ข้างหน้าสัก สามห้า เสร็จเรียบร้อยเติมลมเรียบร้อย ผมว่าไม่ออฟโรดมากเท่าไหร่กำลังดีไม่สูงมาก เดี๋ยวเก็บน็อตไว้แถวนี้ก่อน ไหนโอ้โห ผมว่ามันสูงขึ้นนะ ไปทุกคนทีนี้เรา ไปขนน้ำเมเปิลกันดีกว่า ดื้อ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  ไหนดูซิ โรงงานเราไปถึงไหนแล้ว โอ้โหเต็ม เต็มหมดแล้วทุกคน อ้าวมันทำไมไม่ไหลอ่ะ มันไม่ไหลอ่ะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นทำไมน้ำไม่ไหล ผมวางผิด เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอให้มันเต็มแล้วเราค่อยเอาไปส่ง ผมยกพวกนี้ขึ้นก่อน เอ้า ล้มเฉยเลย โอ้หนักหนักหนัก อืม พูดถึงผมเอาถัง ใหญ่ขึ้นหลังรถ มาใส่ก็ได้นะเนี่ย ง่ายกว่าเยอะ แต่เอาแบบนี้ไปก่อน เอาล้มเฉย โอเค รอถังนี้ก่อนแป๊บเดียว โอเคได้ห้าถัง เอ้า อะไรมามาอยู่นี่ตั้งเยอะตั้งแยะทุกคน ทำไมอะไรมาอยู่นี่เต็มเลย ไป เราไปส่งน้ำเมเปิลกัน ส่งน้ำเมเปิลแล้วก็แวะ แวะซื้อมัน หัวหัวมันฝรั่งมาไว้ อ่ามาไว้ปลูกทุกคนแล้วก็จะได้ ปลูกแล้วก็ทำส่งขาย ไป โอเคเรามาถึง โรงงานขายน้ำเมเปิลกันแล้วไปถอยหลังเลย อ้าว ต้องเอาเข้านู่นเหรอ ช่องใหญ่นู่นเหรอ ใช่เหรอ ไม่ใช่ทุกคน เราน่าจะได้ยกลงเอง
Oh no!
ยกลงเองก็ได้ ไม่มีปัญหา โหได้ถังละสองร้อยทุกคน โอเค เดี๋ยวนะถ้าเขา ถ้าขายเสร็จเดี๋ยวเขามายกมาวางไว้ตรงนี้ ผมไปเดิน ซื้อท่อสัก สองม้วน เอา อืม
Le sirop d'érable, je m'y connais.
แล้วก็อันนี้เอาไปด้วยอ่ะ ไอ้ที่ อ่าปักต้น เมเปิล อืม เอาแล้วถังผมอยู่ไหนอ่ะ เอาถังผมไปไหน
Nope.
ตายเถอะ ไปกลับบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเอาไอ้ ถังใส่น้ำเมเปิลวันหลัง วันนี้ร้านปิดก็เลยเอาถังกลับบ้านไม่ได้ ให้ตายเถอะ แซง โอ้ โหถ้าไม่มีข้อกั้นนี้ ตกล่วงตกไปหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแวะซื้อ พวกมันฝรั่งก่อน สวย อืมเอาไปไว้ปลูกนะทุกคน ไปกลับบ้านเรา โอเค วัน นี้ผมจะไม่แวะ เข้าบ้านนะเดี๋ยวผมจะไปโรงงานเมเปิลเลย เอาของไปลงไว้ ไม่ได้มานานเลยโรงงานเมเปิลเรา มันน่าจะอัปเกรดใหญ่กว่านี้ได้นะ แล้วพวกถังอะไรมาอยู่นี่เยอะแยะเลยทุกคน เดี๋ยว อี พี นี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนสำหรับ อี พี นี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย